Ba-da-ba-da-ba-ba. Ba-ba-ba-da. Ba-da-ba-da-ba-ba. ในวันที่เธอนั้นท้อใจหม่น วุ่นวายสับสนกับร้อยปัญหา ฉันรู้ว่าเธอคงเหนื่อยและล้าสักวันต้องเจอทางออกอย่าใจร้อนให้เธอค่อยๆเดินตะวันไม่เคยจะลับลาจาก ยังคงส่องแสงวันใหม่ในยามเช้า พรุ่งนี้ยังมีให้เริ่มใหม่อีกคราวจงมั่นใจจะอย่างไรเธอยังมีฉันอยู่ ปาปาดาปา อูปาปาดาปาปาบาดินอูปาปาดาปาปาเพราะจงมั่นใจ จะอย่างไรเธอยังมีฉัน
ปะปะดะปะ โอ้ ปะปะดะปะปะ เมื่อไหร่ยังมีฉันอยู่ ต้องไม่มีเธอ ปะปะดะปะ
จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรฮะ
เล่นเองก็เขินเอง
ยูคาลิลี่
ยูคาลิลี่
ถ้าอังกฤษนะเขาเรียกกันยูคาลิลี่
ใช่
ถ้า
ประเทศไทยเรามาตั้งชื่อกันใหม่ดีกว่าครับ
ยูคาลิปตัสนะฮะ
<laughs> อูคูเลเล่เนี่ยที่ฮาวายยูคาลิลี่เนี่ยเขาเรียกภาษาที่อังกฤษเขาเรียกกันแบบนี้ยูคาลิลี่นะ
แหม
เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะเรายัง
ครับ
ถ้าพม่าเขาจะเรียกฮูลี่หม่อง
มี เรื่องของแก เอางี้ SMS มาดีกว่านะเรามาตั้งชื่อกันชื่อไทยเนี่ยควรจะเรียกว่าอะไร
ตั้งชื่อ ไอ้กีตาร์ตัวเล็ก
เช่น กีตาร์แคะหรือว่า
ทำไมคุณติดใจกีตาร์แคะจังเลยครับ
ก็มันเล็กน่ารักไงหรือกีตาร์ตุ้มจิ๋ว หรืออะไรเงี้ยหรือว่าอะไรหรือกีตาร์เตี้ยอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วแต่
มันแล้วแต่ว่าวันนี้ครับแขกเชิญของเรานะครับในรายการดุนดารานั้นนะครับน้องคนนี้ครับตัวนิดเดียว
ดุล
แต่มีความสามารถมากเหลือเกินในการเล่น
กี่ขวบกี่ขวบ
อูคูเลเล่ กี่ขวบ6 ขวบ
อะไรนะ 6 ขวบ
6 ขวบ
เฮ้ย 6 ขวบเล่นได้แล้วเหรอ
เอ้ยได้
เฮ้ย เล่นได้แล้วดัง
จริงดิ
แถวบ้านผม
นั้นเนี่ยเดี๋ยวลูกเรานะต้องเล่นเป็นหมดเลย
9 เดือน
โอ้โหทำอะไรฮะ
เล่นได้แล้วเล่นอะไรเล่นอะไร
ยังพูดไม่ได้เลยครับ
อ๋อ ก็แน่นอน
เรามีคลิปของน้องเขาก่อนใช่ไหมไปดูกัน
เราไปดูครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเชิญชมครับ
อ๋อเราเจอมาจากคลิปนะ
Oh, honey, don't you worry, you will be just fine. We walking on this road together. I understand what's on your mind. Do, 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 do,
6 ขวบเองเหรอเนี่ย
do, do,
เขาเกาหรือเล่นมึงเนี่ย
เล่น
Won't last forevermore.
เคยเล่นได้นะนั่นน่ะ
เฮ้ยเก่งด้วยนะ
We'll be laughing together and everything will be just fine.
โอ้ อ๋อขอเพลงชื่อเพลง Just Fine
อ๋อ
ของ Not the Star อ๋อ
ดูที่คาดผมของน้องเขานะครับ
ครับทำไมฮะ
ผมไม่อยากจะพูดถึงเลยว่าลูกพี่เปิ้ลน่ะเวลาคาดเนี่ยไม่มีผมข้างหน้าออกมาแบบนั้นนะ
ติดสลิดเชียว
ฉันก็จะรอดูลูกแกเหมือนกัน
Oh, honey, don't you worry,
เดี๋ยวผมจะ
โอ้เล่นเก่งนะเนี่ย
ถ่ายรูปผม
we'll be just fine. We walking on this road together and I stand what's on your mind.
เก่งมาก
Do, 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 do,
ผมยังเล่นไม่เป็นเลยอะคุณ
do, do,
โอ้อายเด็กมาก
ไม่ต้องอายหรอกคุณหอย คุณได้หน้าตาเป็นอาวุธอยู่แล้ว
โอ้นะฮะ
just
โอ้โห
โอ้
ขอเสียงปรบมือเลยครับ เห็นความสามารถแบบนี้แล้วนะครับ
เรียกว่าเราได้ดูกันในคลิปแล้วทีเนี้ยหลายคนอยาก
เดี๋ยวฮะ SMS มาบอกว่า 6 ขวบลุงทำอะไรอยู่
นะฮะ
โอ้
6 ขวบ6 ขวบคุณทำอะไรอยู่
ขโมยจักรยาน
6 ขวบคุณทำอะไรอ่ะ
หกขวบผมเป่ากบแล้วผลหนังกระติกเต็มแขนสองข้างเลย
จริงๆ
เล่นเขาเล่น
เคยเปล่าเคยเปล่าเด็กรุ่นนี้เคยเปล่า
เคยป่ะเล่นอะไรสามัคคีเคยเล่นสามัคคีป่ะ
ผมเอาหนังกระติกเอ้ยหนังกระติกแช่น้ำมันก๊าซด้วยแล้วมันบวมๆออกมาทันป่ะ
เสียงต้องงี้นะเสียงงี้ดูหน้าดูหน้า
เคยว่ะเด็กสมัยนี้เล่นกันป่ะเนี่ย
แต่ของพี่เปิ้ลอ่ะ
เฮ้ยหมาตายแถวนี้ป่ะน้องๆมาดูซิข้างหลัง
6 ขวบผมเล่นอันนี้ครับลูกหิน
ครับ ลูกหิน
อ๋อ
กลมๆอ่ะที่ดีดนะแบะแบะ
แต่ผมเคยถามคุณแม่คุณนะตอนที่เราจะร่วมงานครั้งแรกผมถามแม่คุณว่า6
ครับ
ขวบคุณทำอะไรแม่บอกว่าจับกิ้งก่ากินอยู่
ได้ ตอนนั้นแม่ไม่กินข้าว
ถ้าลูกคลอดออกมาจะเล่นอะไรดีครับเครื่องดนตรี เราคุยกันแค่ 2 คนแล้วกันสมมติว่าคุณกับผมเนี่ยเรามีลูกแล้วของคุณจะ2
ลูกพี่เปิ้ลเหรอ อ่า
คนผมมีคนหนึ่ง
อ่าฮะ
อันนี้ออกตัวเป็นไข่อยู่แล้วไม่เป็นไร
ใช่
ของคุณจะให้เล่นดนตรีอะไรเล่นไหม
หางงอกประมาณ6 เดือน
พี่อยากจะให้เล่นไทยๆหน่อย
อะไรฮะ
ไทย
ตีฉิ่งอะไรเงี้ย ตีฉิ่ง
เล่น
เล่นดนตรีไทย
ตีไทย
ใช่
ทำไมเล่นคล้องวงอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมไม่เล่นคล้องวง
เอาการเข้าผู้หญิง
โอ้เรา
การเข้าผู้หญิง
คือเขาจะนั่งอยู่ตรงนั้นพระเพียบแล้วก็จิ้ง
ใช่ ไม่ตี
เป็นห่วงบาร์โค้ดตัวเองด้วยโดนลมเข้าไปตะกี้นี่ห่วงเลยไม่มีอย่างอื่นนะ
แล้วอย่างลูกคุณอ่ะคุณอยากให้เล่นอะไร
ผมอยากให้เขามาลองหลายๆอย่างก่อนแล้วให้เขาจับเองเพราะผมเคยให้เรียนเปียโนผมไม่ชอบ
โอ้ย
เรียนเปียโนผมเรียนเปียโนอยู่3 ปี
ดีแล้วอย่าไปเรียนเลย
เมื่อยผมก้มต่ำ ไม่มีตังค์ไงไม่มีตังค์ไม่มีเก้าอี้ใช่ใช่
ก็ใช่เลย
ผมชอบเล่นซอ
สอนเล่นให้พี่เปิ้ลฟังสิ
อ๋อ
มา
เข้าใจจังเลย
<laughs> นะครับ
ไหนเอาไม่เอาอ่ะจะเจอน้องเขาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวสิคุณ
ช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงนี้ไม่
ช่วงหน้า
เอาเหรอ
ให้ช่วงหน้านะ
ให้เห็นหน้าเลยว่าช่วงหน้าน้องเขาเล่น
ช่วงหน้า
ตัวจริงมาใช่ไหม
เก่งแค่ไหน มา
ช่วงหน้าช่วงหน้า
เอาวันนี้เราบอกใบ้เลยนะครับว่ามีระดับตุ้มจิ๋วกับระดับเล่นแบบเทพ
ระดับเทพ
มืออาชีพเหรอ
มีตุ้มจิ๋วเลย
มืออาชีพเลย
เรียกว่าวันนี้เรามีระดับแข่งยูคูเลเล่เนี่ยจริงๆมาโชว์ให้ดูด้วย
แบบที่คุณ
เราจะดุนให้ดังเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าจะประกวดด้วยสองคนนี้ส่งไปประกวดที่ประเทศโบฮีเมียน
อ๋อ
ที่ไหนวะ
เทสอะไรวะ
อะไรของคุณอ่ะ
เขามีประกวดในเว็บไซต์ไอเนี่ยโอ้โหเล่
ไม่มี เป็นโอกาสของคุณในการโหวตแบบที่เรียกว่าเอากันเต็มที่เลยแล้วก็ส่งกันไปไม่แน่เราช่วยกันดุนทั้งประเทศดีกว่า
อ๋อไปแข่งที่เว็บอะคูเลเล่ไทย ลองไปดู
เว็บ
.com
.com ใช่
โหยมีความสามารถมากเลยอ่ะ มีจบอยู่ที่ .com อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับน้องคนนี้มีความสามารถขนาดนี้แล้วและเดี๋ยวระดับเทพมาด้วยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเครื่องดนตรีแบบนี้ทำเพลงได้ขนาดไหนกันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับดุนดาราสักครู่เดียวเท่านั้นครับ
ใช่ มาดิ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 แน่จริงมาดิมาจริงมาดิเห็นนิดเดียวพอปุ๊บอ่ะ
มาเด้มาเด้มาเด้